สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระครับ คุณผู้ชมครับหากพูดถึงการฉายรังสีหรือรังสีรักษานั้นหลายๆคนคงจะคิดว่าเป็นการฉายรังสีเพื่อรักษาแต่โรคมะเร็งนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าการฉายรังสีนั้นไม่จำกัดเพียงเฉพาะโรคมะเร็งครับในปัจจุบันการฉายรังสีสามารถนำเอาไปใช้ในการรักษาโรคอื่นๆที่ไม่ใช่มะเร็งได้ด้วยนะครับเช่นเนื้องอกตามที่ต่างๆของร่างกายรวมถึงโรคที่ไม่ใช่เนื้องอกเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการเจริญผิดปกติของเซลล์ผิวหนังเช่นแผลเป็นหลังการผ่าตัดหรือที่เรียกว่าคีลอยด์นั่นเองครับและในวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์วัจนะทวีรัตน์จากภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่จะมาให้ความรู้เราว่าการฉายรังสีในโรคที่ไม่ใช่มะเร็งเนี่ยเขาฉายในโรคอะไรบ้างนะครับและผลการรักษาเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์วัจนะ
นี่ครับ ครับผม
ครับอาจารย์ครับการฉายรังสีหรือว่าการฉายแสงเนี่ยมันคืออะไรครับแล้วมันทำงานยังไงครับสามารถที่จะไปรักษาโรคได้ครับ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆการฉายรังสีนะครับเป็นเหมือนการที่เราเอาประยุกต์เรื่องของตัวรังสีเนี่ยครับมาใช้ในการเป็นเครื่องมือในการรักษาผู้ป่วยซึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเราที่เคยได้ยินกันเนี่ยฮะก็จะเป็นเรื่องของการรักษาผู้ป่วยมะเร็งเป็นหลักนะครับโดยการที่เราเอารังสีไปฉายในบริเวณที่เราคิดว่ามีรอยโรคต่างๆในเฉพาะส่วนตรงนั้นของร่างกาย
อืมครับ ครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับก็ตัวรังสีเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้รักษาโรคอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวมะเร็งได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโรคเนื้องอกต่างๆที่ไม่ใช่มะเร็งหรือโรคการอักเสบต่างๆครับ
ครับ อ๋อคือจริงไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งถึงจะมาฉายแสงได้เป็นโรคอื่นๆก็สามารถมาฉายแสงได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ ใช่เลยครับผม
อาจารย์พอจะบอกได้ไหมครับว่ามีโรคอะไรบ้างครับที่ไม่ใช่มะเร็งแต่ว่าถ้ามารักษาด้วยรังสีรักษาแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะหายได้
ครับผมก็อย่างแรกเลยก็จะเป็นพวกโรคในกลุ่มเนื้องอกสมองที่ไม่ใช่มะเร็งครับผมอาจจะเป็นอย่างเช่นโรคกลุ่มเนื้องอกเยื่อหุ้มสมองหรือตัว meningioma นะครับหรือว่าเป็นตัวเนื้องอกของตัวเส้นประสาทตรงหูนะครับหรือว่าตัว vestibular schwannoma นะครับนะ
ครับ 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 อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีตำแหน่งอื่นๆของร่างกายที่เราสามารถรักษาได้เหมือนกันนอกจากส่วนสมองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวโรคของกระดูกที่งอกเจริญผิดที่หรือ
ครับ
heterotopic ossification นะครับหรือว่าเป็นตัวคีลอยด์เป็นแผลเป็นแบบนี้ฮะอย่างเช่นไปผ่าตัดไปคนไข้มีความเสี่ยงที่จะเป็นแผลเป็นค่อนข้างสูงก็อาจจะมีการฉายแสงหลังจากการผ่าตัดเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ อ๋อคีลอยด์ที่เป็นแผลเป็นนูนๆที่เวลาบางทีไปโดนอะไรกระทบกระทั่งมาแล้วเป็นแผลแล้วมันเป็นนูนๆขึ้นมาอันนี้ก็สามารถมาฉายรังสีเพื่อให้มันยุบได้เหรอครับอาจารย์
ใช่เลยครับผมก็อย่างเช่นว่าคนไข้ไหนที่บอกไปที่มีผ่าตัดมาแบบนี้ครับผมก็บางทีคุณหมอผ่าตัดก็จะปรึกษาทางทีมรังสีรักษาเนี่ยครับผมให้เราไปฉายแสงในบริเวณดังกล่าวเพื่อที่จะป้องกันเรื่องการเกิดตัวแผลเป็นนูนๆตรงนี้ได้เลยครับผม
ครับ ครับ โอ้ก็สามารถยุบได้โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ครับผม
ครับอาจารย์ครับพูดถึงว่าโอเคมันอาจจะมีโรคเนื้องอกหลายๆที่เช่นเนื้องอกสมองเนื้องอกบริเวณแถวศีรษะนะครับรวมถึงแถวกระดูกรวมถึงแถวผิวหนังพวกเนี้ย
ครับ ครับ
มาฉายรังสีแล้วเนี่ย ผลประสิทธิภาพหรือว่าผลของการรักษาเป็นอย่างไรบ้างครับมีโอกาสหายขาดได้ไหมมากน้อยแค่ไหนและผลข้างเคียงเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับก็เริ่มแรกอย่างเช่นเป็นตัวสำหรับเนื้องอกสมองนะครับผมก็เป็นเนื้องอกในบริเวณตรงเยื่อหุ้มสมองนี้ต้องบอกว่าเรามีคนไข้จำนวนค่อนข้างพอสมควรเลยที่มาฉายแสงนะครับนะซึ่งจะมีประมาณ2กรณีด้วยกันกรณีแรกก็จะเป็นคนไข้ที่ผ่าตัดหมดเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าตัวผลชิ้นเนื้ออาจจะดูค่อนข้างดุก็จะมีการมาฉายแสงเพื่อป้องกันเรื่องของการกลับเป็นซ้ำของโรคช่วยไม่ให้โรคมันกลับมาซ้ำได้
ครับ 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 อืม ครับ
นะครับหรือในกรณีที่2อาจจะเป็นการที่ผ่าตัดไปแล้วนะครับผมแต่ว่าบางทีเนี่ยตัวตำแหน่งเนื้องอกอยู่ในตำแหน่งที่การผ่าตัดอาจจะยากลำบากนิดนึง
ครับ
นะครับทำให้อาจจะผ่าตัดเนื้องอกออกได้ไม่หมดนะครับผมก็อาจจะมีบทบาทของการฉายรังสีเหมือนกันครับแต่ในกรณีนี้จะเป็นการฉายเพื่อที่จะไม่ให้ตัวก้อนเนี่ยครับมันโตเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
เพราะว่าบางทีถ้ามันโตขึ้นมากขึ้นอาจจะไปกดเบียดอวัยวะข้างเคียงต่างๆทำให้คนไข้มีอาการต่างๆเกิดขึ้นมาการฉายรังสีก็จะช่วยชะลอไม่ให้ก้อนโตขึ้นลดโอกาสที่คนไข้จะมีอาการต่างๆไปได้ด้วยครับ
ครับ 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 ครับผมครับก็ถือว่าสามารถที่จะรักษาในกลุ่มที่โอเคผ่าตัดไปหมดแล้วหรือว่ากลุ่มที่อาจจะผ่าไม่ได้ตำแหน่งนั้นอาจจะยากมากผ่าตัดผลข้างเคียงสูงอาจจะฉายรังสีแล้วเพื่อเหมือนกับ
ครับ
freeze มันเอาไว้ไม่ให้มันโตขึ้นไปมากกว่านี้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่เลยครับผม
อาจารย์ครับแล้วผลข้างเคียงของการฉายรังสีในกลุ่มที่โรคที่ไม่ใช่มะเร็งเนี่ยครับมันมีมากน้อยแค่ไหนมันมากเหมือนกับคนไข้ที่เป็นมะเร็งที่เขาฉายแสงแล้วดูผลข้างเคียงเขาอาจจะเยอะไหมหรือว่าผลข้างเคียงไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยครับอาจารย์พอจะบอกได้ไหมครับ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยเทคนิคการฉายรังสีเราพัฒนาไปค่อนข้างเยอะนะครับผม
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าคนไข้ที่มาฉายรังสีหลายๆคนเนี่ยแทบจะมีอาการปกติเลยฮะโดยเฉพาะคนไข้ที่อย่างเช่นเป็นเยื่อหุ้มสมองที่เรามาฉายแสงบริเวณตรงนั้นเนี่ยครับผม
อ๋อ ครับ
ก็หลายๆคนต้องบอกเลยครับว่าเดินไปกลับเองได้เลยฮะแทบไม่มีอาการอะไรเลยนะครับนะ
โอ้ สบายมากเลย
ถูกต้องครับผมบางคนอาจจะมีอาการเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นมีผมร่วงเล็กๆน้อยๆบ้างซึ่งอาการส่วนใหญ่พวกนี้พอฉายแสงเสร็จผมก็อาจจะขึ้นมากลับมาเป็นปกติเป็นต้นนะครับอาจจะมีผิวอักเสบนิดๆหน่อยๆซึ่งอาการอักเสบเหล่านี้ฮะส่วนใหญ่พอฉายแสงเสร็จก็จะกลับมาเป็นปกติได้นะครับ
ครับ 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 คือเป็นแค่ชั่วคราวไม่ได้เป็นถาวร
ถูกต้องเลยครับ
ครับอาจารย์ครับเคยได้ยินมาว่าจริงการฉายรังสีไปแล้วโดนเซลล์ที่มันปกติอะครับมันจริงๆแล้วรังสีที่มันไปโดนเซลล์ปกติอะมันเองก็เป็นตัวกระตุ้นให้มันเซลล์ปกติมันกลายได้เหมือนกัน อนาคตอาจจะมีโอกาสที่มันจะกลายเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งอนาคตเนี่ยอาจารย์มีความเห็นกับประเด็นนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆตัวรังสีนะฮะแน่นอนด้วยเทคนิคปัจจุบันเนี่ยเราพยายามจะให้รังสีเนี่ยไปโดนอวัยวะปกติข้างเคียงต่างๆเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันคงมีรังสีส่วนหนึ่งที่จะต้องไปโดนในอวัยวะข้างเคียงข้างๆอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ถามว่าถ้าเราดูจากผลการศึกษาต่างๆเนี่ยครับเราพบว่าโอกาสการเกิดเรื่องของมะเร็งชนิดต่างๆที่เกิดบริเวณนั้นเนี่ยโอกาสเกิดต่ำมากเลยฮะ
อืม ครับ
ถ้าเราเทียบกับเรื่องของผลประโยชน์ที่คนไข้ได้รับเทียบกับความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งชนิดที่2เกิดขึ้นมาเนี่ยถือว่า
ครับ
มีผลดีมากกว่าผลเสียเยอะมากๆเลยครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นโอเคแหละก็เป็นข้อความที่เป็นจริงเนาะมันมีโอกาสจะทำให้เซลล์ปกติมันกลายได้แต่โอกาสนั้นเกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นในระยะยาวใช่ไหมครับอาจารย์เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นในเร็ววันว่ามันจะเกิดขึ้นมาแล้วก็โอกาสน้อยมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามแต่ที่คุณหมอมีความเห็นแล้วว่าควรได้รับการฉายรังสี
ครับ ขึ้นน้อยมาก ใช่เลยครับ ถูกต้องครับผม ใช่เลยครับ
ก็ควรที่จะรับการรักษาเพื่อหวังผลในการรักษาโรคในปัจจุบันให้ดีมากที่สุดใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับผม
ครับคุณผู้ชมครับ การฉายรังสีไม่จำกัดถูกเพียงแค่โรคมะเร็งเท่านั้นนะฮะแต่หมายถึงว่าการฉายรังสีสามารถเอาไปรักษาโรคอื่นๆที่ไม่ใช่มะเร็งได้นะครับเช่นเนื้องอกนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตามร่างกายเช่นที่สมองกระดูกหรือผิวหนังได้นะครับซึ่งประสิทธิภาพการรักษาค่อนข้างดีเลยทีเดียวและผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาในปัจจุบันได้นั่นเองครับดังนั้นครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นายแพทย์วัจนะทวีรัตน์จากภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับ ครับ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ ครับกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
มีตุ่มที่โคนลิ้นเป็นตุ่มใหญ่1-2 ตุ่ม มีอาการคันคอไม่ไอแต่มีจามบ้าง ไม่ค่อยได้รสชาติเวลาทานอาหารต้องรักษาอย่างไรครับ
ตุ่มที่โคนลิ้นอาจเกิดได้จากการติดเชื้อ การอุดตันของต่อมที่ลิ้น รวมถึงอาการคันคอ และไม่ได้รสชาติเวลากินอาหาร ก็เกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นกัน ดังนั้นควรมาพบแพทย์หูคอจมูก เพื่อหาสาเหตุและรักษาตามสาเหตุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสตนาสิกลาลิงซ์วิทยาค่ะ
แอมโลดิปีน แอมโลปีน กับยาซิมวาสแตติน ทั้งสองตัวนี้สามารถใช้ร่วมกันได้หรือไม่คะ แล้วการกินยาต้องกินคนละเวลาหรือเวลาเดียวกันได้หรือไม่คะ
แอมโลดิปีน แอมโลปีน มีอันตรกิริยากับซิมวาสเตติน โดยการกินยาคู่กันนั้นจะทำให้ระดับยาของซิมวาสเตตินสูงขึ้น จนทำให้เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์ เช่น ปวดกล้ามเนื้ออย่างผิดปกติได้ อย่างไรก็ตาม หากมีความจำเป็นต้องใช้ยาคู่กัน ขนาดยาซิมวาสตาตินไม่ควรเกิน 20 มิลลิกรัมต่อวัน ผู้ป่วยต้องเฝ้าระวังอาการข้างเคียงต่างๆ และใช้ยาภายใต้คำแนะนำของแพทย์ที่รักษา ไม่ควรหาซื้อยามาใช้เอง การรับประทานยาโดยทั่วไป แอมโลดิปีนจะกินมื้อเช้า และซิมวาสเตตินจะกินมื้อเย็นหรือก่อนนอน อย่างไรก็ตามการเลี่ยงมื้อกันของยา2ตัวนี้ไม่สามารถเลี่ยงอันตรกิริยาตามข้างต้นได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เมื่อรับประทานยาเอสโตรเจน 2 มิลลิกรัมแล้ว หลังจากผ่านไปสักพักรู้สึกเจ็บจี๊ดๆที่หน้าอกบริเวณหัวใจ เกิดจากอะไรคะ แล้วมีความเกี่ยวข้องกันกับตัวยาหรือไม่คะ
ฮอร์โมนเอสโตรเจนอาจจะทำให้เกิดอาการคัดตึงหน้าอกได้เป็นเรื่องปกติค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
เป็นตะคริวที่ฝ่าเท้าบ่อยๆ เกิดจากสาเหตุอะไรครับ เวลาเป็นตอนนอนแค่บิดตัวก็เป็นแล้ว
ตะคริวมักจะเป็นมากขึ้นเวลาที่แคลเซียมต่ำ ซึ่งพบบ่อยเวลาใช้งานหนักเกินไป และอีกเหตุหนึ่งคือถูกอากาศเย็นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
เด็กแรกเกิดอายุ 3 สัปดาห์เพศชาย ตรวจเจอทาลัสซีเมียเบต้า0และฮีโมโกลบิน E มีความอันตรายมากน้อยแค่ไหนคะ และต้องการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชต้องทำอย่างไรบ้างคะ
แนะนำให้ปรึกษากุมารแพทย์เฉพาะทางสาขาวิชาโลหิตวิทยาค่ะ หากต้องการมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราช ให้นำประวัติแม่และลูกมาที่โรงพยาบาลศิริราช ตึกเจ้าฟ้าชั้นหนึ่ง หน่วยตรวจโรคผู้ป่วยนอก ในวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ครับก็ครบกันแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามและส่งเข้ามาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ